ครับ นี่ก็จะออกไปนะครับ ตกปลาคือเก่านะครับ อุปกรณ์ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคันชุดสปินนิ่งนะครับ คันนี้นะครับ อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาจะออกไปหมายเลยนะครับ ไปหมายเก่านะครับ หมายคลองที่เฮาไปตกคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าสิต่อจากคลองนั้นขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไปติดตามกันเลยว่าสิได้จักโตนะครับ ไปเลยครับ กัดบ่ถืกครับ กัดครับ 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 กัดใกล้ๆ นะครับ โอ้ย นะครับ กัดจนได้ครับผม นี่ครับผม ปลาค่อนะครับ ใส่พอดีเฮ็ดกินครับผม ปิดคลิป มื้อนี้สรุปนะครับ ปลาได้ตัวเดียว กัดยากนะครับ กัดบักอย่างยากเลยนะครับ บางหันมันกัดผิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อยู่นี่ อยู่ป่าบัวนี่นะครับ กัดผิดไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เลยตื้ออีก ตีตื้ออีกนะครับ รอบนี้กัดนะครับ ส่งสาย ติดเบรกสีแน่นๆ จักหน่อยนะครับ เฮ้ย รอดแห้วครับผม สุดยอดครับตัวนี้ครับ